ในด่าน BRAKKESH เนี่ยมันจะมีห้องห้องหนึ่งครับ ที่เป็นห้อง Puzzle ในบริเวณ Tower of Babel ไอ้เจ้าห้องเนี่ยมันจะมี Flight Case 1 Flight Case ให้ฟรีๆเลย ถ้าคุณทำ Puzzle เป็นแล้วมีคนมาถามผมเยอะมากเลยว่า เฮ้ยพี่ตรงนี้มันทำยังไง วันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปครับ อย่างแรกที่ต้องทำเลยนะครับก็คือมาเก็บไอ้เจ้า Neuro Device ตรงนี้ใส่ซะ เครื่องนี้หยิบแล้วใช้ได้แค่ครั้งเดียวต่อ Game นะครับ ไอ้เจ้าเครื่อง Neuro Device เนี่ยมันทำให้เราเห็นสัญลักษณ์บนกำแพง ซึ่งเราต้องใช้ดู 2 จุด จริงๆแล้วมันต้องใช้ 3 จุด แต่ว่าสำหรับวิธีของผม ผมจะใช้แค่ 2 จุดก็คือจุดแรกและจุดที่ 3 เพราะงั้น
มาที่ประตู เดินไป
print screen รูปนี้ไว้แล้วก็เอาไว้ในจอรองก็ได้
ทิ้งไว้
ถ้าคุณมีจอรอง หรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปไว้ก็ได้
นี่น่าเลข 5
แล้วมาดูสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ ตรงที่ผมยืนดู
อ่ะ
แล้วเราก็เทียบว่าไอ้รูปเนี้ยมันเป็นรูปอะไรเนี่ยเลขอะไร
เจอ
ซึ่งมันจะหมุนแบบทิศมั่วเต็มไปหมดเลยซึ่งอันเนี้ยมันเป็นเลข 5 ครับ
5 มันจะปิดได้มันจะหมุนแบบมั่วเลยอันนี้เลข5
เราก็พิมพ์ไว้ในแชทก็ได้ว่าเอออันแรกอ่ะเป็นเลข
ได้
5 นะ จะได้ไม่ลืม ต่อมาเดินไปห้องตรงกลางครับไอ้ห้องตรงกลางเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ที่บอกเลขตำแหน่งที่ 3 ซึ่งอย่างสัญลักษณ์ในตอนนี้จะเป็นเลข
วัน เลขแรก นี่เลข อันนี้
6 ครับ แต่มันนอนอยู่ เพราะงั้นเราได้เลขตำแหน่งที่
นี่ 6
1 กับตำแหน่งที่
อันนี้ก็
3 มาละ ส่วนตำแหน่งที่ 2 เนี่ยเราต้องมั่วเอาครับคือจริงๆแล้วมันวิ่งไปดูตรง
มันนอนอยู่ ก็คือ 5แล้วก็เลข
war room ได้ แต่ว่ามันวิ่งไกลมาก ผมก็เลยใช้วิธีสุ่มเอาครับเพราะว่ามันจะผิดกี่ครั้งก็ได้
มันไกลไกล มั่ว ก็คือ506 516 526จนกว่ามันจะถูกอ่ะ
ในห้องเนี่ยก็จะมี Flight Case 1อัน แล้วก็มีกล่อง
นี่มันเรื่อย
2 อัน
ยังไง
ซึ่งไอ้กล่องเนี่ยจะเป็นกล่อง
เสร็จละ
skin 1กล่องกับกล่องสุ่มคีย์การ์ดอีก
เท่านั้นแหละ
1 กล่อง
ว้าว <laughs> ต้องทำแล้วล่ะแชทไม่ทำไม่ได้เนาะผมว่าทำเหอะใครอยากได้ของแดงก็ทำพะนี่ไงเชื่อเหมือนได้ค่าจ้างเลยว่ะเหมือนได้ค่าจ้างที่ทำคลิปเลยว่ะ <laughs> แจ๋วครับแจ๋ว งั้นห้องนี้ของดีครับ
ผมมียา350 2อัน
ได้เครื่องดูดฝุ่น6 ล้าน
เนาะ
The fuck
ในห้อง puzzle น่ะกำลังทำคลิปเลย
เฮียเนี่ยคอนเทนต์เลยไง
What?
ได้คอนเทนต์เลย
อยู่ๆก็เหมือนแบบอ๋อนี่ไงไม่ได้ทำฟรีนะ
<laughs> อะไรนะ tutorial
ทำ tutorial ห้องนี้ของดีก็ห้องนี้ของดี มันซื้อขายไม่ได้อะ
แล้วมันเอาผมมีอันที่มันใส่ไม่ได้หรือว่ามันต้องทำอะไรปะ
ต้องเอาไปครับ
เขาอยู่ประตูฝั่งตรงข้าม
โอเค
สองคนเหมือนเดิมเลยระวังตี้เดิม
เจ็บมากตัวหนึ่ง วิ่งไปซ้ายแล้วตัวหนึ่ง
ล้มหนึ่ง
เราไอ้ตรงนอกล้ม ซ้ำ เหลือตัวเดียว
อยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม ตรงประตูตรงปิ๊ง
เขาต้องวิ่ง ไป
สวยครับ ปืนแรงปืนแรง
Thanks. Thought I was a goner.
เกาะทอง
102ขอกอกลับบ้านเนาะ อันหนึ่งแล้วกัน เอาลีก่อน
ใช่ผมขอเล็ก
ตี้นี้คือตี้ CEO เอ้ยขอโทษขอลิกปุ๊บปุ๊บหยิบเลย
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออเพราะมันมีอีกอันหนึ่งใช่ไหม
Let's do an ink blot test.
ไหนไซ report จังอะ
drop ลงล่าง drop ลงล่าง
อุ้ยเขามีปืนด้วย
ไอ้บอสจะยิงไหมเนี่ย
อุ้ยอันนี้ผมต้องเอาไป up ไอ้นี่นี่
เอาไปเอาไป
ขอ
มีกงมีการต้องเอาไปอัพอยู่บนพื้นแล้วกันนะ
โน โอเคโอเค มันมีต้องไป up คลัง
จำไว้นะแชทเนี่ยเผื่อ
ไม่ใช่อัพคลังหรืออะไรวะ
เอาไปใช้ได้เฮ้ยพี่ผมต้องเอาไปอัพ เปิด
คนมาคนมาวิ่งอยู่บันไดฝั่งนี้บันไดฝั่งนี้กำลังขึ้นกำลังขึ้นอยู่ตรงกลาง
โยน
ผมลองฮิวผมลองฮิว
กำลังย่องมา จากบันไดอะอยู่ฝั่งซ้าย
ไอ้บันไดกลางเหรอ
บันไดบนใช่ปะ
นั่นแหละตรงใกล้ๆปิ้งเขียวเลยนั่นแหละใกล้ๆปิ้งเขียวเลยแต่ว่าใกล้อีกใกล้เข้ามาหาเราอีก ย่องย่องเข้ามา
ล้มหนึ่งกำลังแง้ม ขวาของไซไม่มี
เดี๋ยวละ ลมหนึ่ง
Let's do an ink
ซ้
ล้มแค่ล้มอยู่นะ
สาม เหลืออีกตัวหนึ่ง ผม drop กระเป๋าทิ้งไว้ตรงคอ เซ็นทรัล
เออไม่รู้อะไรเลยตัวผมอะตรงนู้นนะ
เขาทำอะไรกัน
มีของสองชิ้น
ไม่รู้ โอเคเชื่อได้อันนี้ได้อยู่อันนี้มีเหตุผลอยู่แต่คือทำไมชอบเอาไปซ่อนกันวะ
เอ้าคนเดิม
เอา
ล่าสุด
ใช่เขาบอกกันตรงนี้ ชัดละตรงนั้นแหละ
ผมรอแฟลชให้อังได้
เอ้ยมุมอร่อยอะนะ
อืม
เหมือนหนีเลย อ่ะผมพร้อม3 2 1
อยู่บันไดตัวหนึ่ง
เอาหนึ่ง โอ้โหชื่อไอสัตว์
ล้ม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 
ดูชื่อ
เวอร์
ดูชื่อดูชื่อ
โอ้โห
ชัดละ
นอนหลับฝันดี
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
ผมได้ตัวหนึ่ง แถวประตูใส่เหรอ สแกนผม ยิงโดนผมด้วย เอ๊ะหรือว่ากูโดน ธนูปักวะ น่าจะโดนธนูปักมากกว่า จะบ้า
ปิดประตูตรงผมมาแล้ว
กำลังจะออกแล้ว
ล้ม
เขาน่าจะเอาเขาน่าจะเอา
โอ้ยเจ็บมากพี่สองตัวข้างในเจ็บมากตัวนึง เล่นได้ปะ
สรุป Flight Case ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวตัวเดียวอยู่ข้างในห้องสองตัว
ไปแค่ตัวเดียวใช่ไหม อ๋อ
รอ
เสร็จแล้ว
2-2ชิว
อืม
เหี้ยก่อแดงไม่ยิงไม่ตายสัตว์กระสุนม่วง
เขาข้ามไปไหนไม่รู้
ออกขวาสอง ล้มหนึ่งเหลือหนึ่ง พี่อยู่วัดสุด อย่าวัดสุดอย่าวัดสุด
ผมย้ำอยู่
พร้อมรอ
ขอรอ regroup ได้ปะเออรอ regroup ดีกว่า เอาชัวร์เอาชัวร์ ปิดมุมคอร์สกันอะ
ใช่เปิด
แล้ว
เออ
เน็ตอยู่นะ
เซตกับดักเซตกับดักเขาเซตกับดักตรงประตูขวา
ผมไปซ้อน เดี๋ยวผมไปซ้อนนางมาผมพร้อมแล้ว มีแท็บบนหัว
Move there.
โอเคผมจะแดดไปใต้
ระเบิดได้ปะ
เท้าก่อนเดี๋ยวปะ
Black ink obscures all.
เขาอยู่ข้างบน
งั้นช้า ชั้นสองมา รอแดด
เขามีมุมเฮดกิจนะ
รอก่อนแป๊บ หาปะแต่ล่างข้างล่างข้างล่างอยู่ล่างเขาวิ่งลงไปล่าง
วิ่งออก
หน้าผมเลย
อยู่ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
หน้าไหน
ไม่ด้านหน้าสุด
ช่วยด้วยรออยู่
มองอยู่
วิ่งวนขวาเลยพี่ดิว
รอผม reset ได้2 วิ 3 2 1พร้อม เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก สวยครับ
เออ จะบอกว่าหน้าเออหน้าสุดหน้าคอม
เลือกชั้น1ชั้น2โอเคไหมหน้าไหนว่า
เออ
แล้วผมอ่ะหูดับเว้ย
อ๋อเออว่ะไอ้ใส่หมวกหูดับเนี่ยวะ
คือพอบอกหูดับปุ๊บผมไม่รู้เชี่ยเลยแบบ หน้าไหนวะ
Giving aid.
ไอ้หนูไอ้เฮีย3 ล้านในตัวผมฆ่ามัน เอามา FK ใส่ อันตีได้ปะ
ได้
เออ สายบนเออ
เฮีย หมวกผมแตก โอ้ยเฮียผมไม่มีซ่อมอ่ะดิ
เอ้าเป็นไรอ่ะ
โดนหนู
มันมีหนู
ทัน
อยู่ในนี้เหรอ
ตอนนี้ทัน
อยู่สโลปบน
อยู่ตรง slope บนผมไม่ได้โดนหนูแบบมันเป็น
สโลปบนคือ
AKM ฮิปไฟอ่ะ
สโลปบนคือไหน
มันถือ M4 อยู่ ทางนั้นแหละทางนั้นแหละ ใช่
เนี่ยเหรอ
Let's solve this puzzle.
ขวาบน ติดแล้วนะ ของแดงได้ไปแล้วครับ
Through light and dark, paths are unveiled.
ออกไปละ ด็อกแท็กด็อกแท็กด็อกแท็ก
บอกผมไปเข้าห้องน้ำ
คนนั้นอะ
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
คนนี้แล้วมั้งต้องออกอะต้องออกไม่ออกไม่ได้ งั้นมันไม่ได้ของ อีกที สรุปคือแม่งไม่ได้ออก <laughs> ใช่เขาไม่ได้ออก นะ ไปเดินมอง คนนี้เหรอวะ
คนนี้แหละมีคนเดียว
ตัวนี้ก็เหมือนผู้หญิงนะ
โหดร้ายเกิน
On the battlefield, it's all or nothing.
เฮ้ ว่าละ
ผมมองซ้ายฮะ
ก็มีคนมาตุนมาถูกกล้อง
สมวก บนพื้น
เราจะเข้าไหม
เข้ามัน
เหมือน มิวเซียมน่าจะเซิงกัน
ขอนาทีนึง อีก16วิ
แต่
ไป เงียบเกิน
ไปเอา17 ล้านดีกว่า
เฮ้ยมาเดี๋ยวผม
Identity authenticated.
โอ้ยลงเลย
17 ล้านต้องรอไปก่อน
ตรง mark ตรง mark ตรง mark เชิงมองเราอยู่ ทำไมมองเราวะ ใช่มองเรา
เราเปิดเปล่า
ไม่รู้อะไรอะไร
โดน คือระยะเนี้ยผมกดหรือว่า416อังอะหรือว่าเซมิ
นอนแล้วก็ยิง
ตรงนี้ตัวหนึ่งเป๊ะๆเลย แล้วก็ไอ้รูที่อังเห็นอีกตัวผู้ใดหรือ เขามีปักขวด
Heading to this place.
มันอยู่ในซอกอะ
ไม่ใช่มัน
ดันได้ปะ คือยังอยู่ในนั้นเดี๋ยวไซหลุด
ใครหลุด
ไซ
อ๋อเนี่ยหลุดไปแล้ว
คือมันอยู่ในนั้นใช่ไหม
ใช่ครับใน แล้วก็หลังกองที่ผมปีนก็ไม่รู้ไปไหนแล้ว ผมจะเข้าไปเอาตัวในมุมเดี๋ยวจะกระโดดเข้าไปเอาเลย
ไม่ถ้าอยู่แถวนั้นแล้วอะ รอก่อนเดี๋ยวผมไปเล่นใกล้ด้วย
เราหายตัว
สแกนได้ปะสแกนได้ปะ สแกนไปเลย ไม่ต้อง stealth อะ
ของตัว
อุ้ย ตรงทางออกมั้ง เจอละ เจ็บ เขาก็แตก
รูหาย
ตรงนั้น
แต่อยู่แถวเนี้ยอยู่แถวรถอะตรงผมอะ ผมเล่นมุมที่ยังเห็นผม นิ่งจัด
จริงๆผมขอฮิวปั๊บปาระเบิดมาเป๊ะๆปาระเบิดอีกลูก อาจจะอยู่แถวนี้อ่ะ ได้ไปขวาได้ไปขวา
ตัวนั้นก็ตัวที่3แต่ผมเคลียร์แล้ว
เจอละผมเจอละ ตรงกลาง ตรงนี้ หนึ่งตัว
ผมดันไปได้ปะ
ยาก
มีคนกินยาข้างผมทางทิศเอ็น
เฮ้ยเหมือนแดงเข้าหามาแป๊บนึง
Enemy chopper has returned to high altitude.
ไม่เห็น
All clear.
ทิศเอ็นนะไกลมากข้างล่างมั้ง มีคนอ๋อใช่
ด้านล่างเหรอ
ผมไม่ชัวร์ผมได้
ผมได้ยินเสียงวิ่งด้านหลังด้วยแต่ไม่รู้บอทเปล่า
กำลังดูอยู่ หลังหนึ่งคนไม่ใช่มันติด
ไอ้ตรงกลางตรงเชื่อมออกอะ ตรงกดออกอะ ตัวหนึ่ง
อังเซ่ไม่ชี้ไปแถวเนี้ย
โอเค
นี่
เจอ
What แปดมันแฟดทางนั้น
ผมไปโอบจากขวาสุด ซ้ำเก่าแบบผมไม่ได้เล่นด้วยนะ ระวัง
โอเค
เขาอาจจะรวบ
ผมรออังแล้วกัน
แถวนี้มีเหรอ
This way.
มันอยู่ตรงเมื่อกี้แฟดมันแฟดตรงเนี้ยเส้นก็ชี้ตรงเนี้ย โอ้ย ไหนวะ เสียงเดินหน้าผม ใช่
กำลังไป
หน้าผมเลยชิดรถเลยอัง
หมอยิง
วิ่งหนีวิ่งหนี
ยังอยู่นี่อยู่ยังอยู่นี่อยู่ผมล็อกอยู่
Extraction point is ready. It's marked on your map.
ล็อกให้หน่อยผมดันให้
ได้
เอาโดนอีกตี้ยิงโดนอีกตี้ยิง ล้มหนึ่ง ไอ้หมอยิงยังอยู่เดี๋ยวปาระเบิดให้
ที่เดิมมั้งที่เดิม
เดี๋ยวปาระเบิดให้รอชิวเลย
โดนหัว ผมยิว ตรงกลางผมนี่เสียงกลาง
ผมต้องวิ่งกลับ
อยู่ไหนบ้างอะ
ตรงกลาง
แถวนี้ตรงกลาง
แถวทางออก
Enemy chopper inbound. Stay alert.
ขอซ่อมหมวกครับ
ไว้หนึ่ง
คุณถนนมารู้ว่าเดี๋ยวครับ
รู้ตีไหน เขาเพิ่งใส่
ตีทางออก ผมจะไปสแกน
ไหนผมไม่ได้ล็อกนะผมฮิวอยู่
เขาก็โดดกำลังจะพีคอยู่ สองตัวม่วงอีกตัวไม่รู้
The fog of war thickens.
มีข้างนอกแล้วไม่รู้กำลังตามแฟดกำลังตามไปลองดู อ๋อแถวนี้
Heading to this place.
ผมว่าแถวหญ้าแถวนั้นอะ
Heading to this place.
แถวย่ามีแฟด
ผมเล่นแถวไซ
กลับในกลับทางออกกลับทางออก
ไซโดน
อยู่นี่
อ่ะอยู่นี้ confirm
ผมเห็นอะไรอีกตัวหนึ่งอะ ไอตัวตรงนั้นผมว่าน่าจะยิงน็อกได้
Enemy located.
ล้มล้มล้ม
ผมซ้อนไซอยู่
เขาหมอบเขาคานอยู่ตรงนี้เลย
ไม่อ๋อ ตายไว้ มีแค่สองเหรอ เอ้าเชี่ยนี่ใครเนี่ย
น่าจะ
อีกตี้มั้ง หมวกเชี่ยนี่ไม่ได้ยินอะไรเลย ช่วยหน่อย
เออมีคนยิงผม จากแถวอัง
ไว้
ไว้โอเค ผมต้องซ่อม
สามตี้
ซ่อมก่อนซ่อมก่อน คอนผมคอนผม วิสไนจาก
สไนอะไรอ่ะ
ทำนู้น คน
ผมสู้ได้ผม หมกหูดับ
ให้เขาดันก็ได้นะ ให้เขาดันให้เขาดันได้
เออโอเค
ผมว่าเขาไม่รู้ผม
ได้
แต่ต้องคอร์สมาด้วย ผมจะนอนตรงนี้เงียบ
แป๊บนึง ผมอยากไอ้นี่ป่ะ ผมอยาก challenge อ่ะ
ๆได้
โอ้ยไอ้เชี่ย โอเคหมวกพังแล้ว
โอเค
เอ้ยพังปะวะอาจจะได้อีก
โอ้ยทองเหลือ24ครับ
เกาะเหรอ
มีม่วงดีๆสักตัวไหมใช่
บนพื้น
มีม่วงอยู่ที่ผมแต่ว่าอย่าเพิ่งมา
อุ้ย
ผมไม่รู้ว่ากี่ตัวดิ
แล้ว
24ไม่น่าซ่อมเลยว่ะ
บอทยิงใคร
ผม
โอเคโอเค ไม่ใช่ละ
ยิงใครอะสรุป
มีคนอยู่
โอเค
Through light and dark,
แถวนี้
paths are veiled.
3ตัวม่วง
Crack.
ซ่อมแบบผม
อ๋อ
ต้องซ่อม
สามตัวแล้วสไนไกลอีก
ใช่อยู่นี่ทั้งแบบแล้ว ยิงใครอะยิงว่าเหรอ
ยิงผมใช่ อยู่หลังรถบรรทุกแถวมาร์คเหลืองอะ
นี่มันกระจกนี่
เขาวนขวาไปตัวหนึ่ง
เอามาสับก่อนเลยใช่ปะ
สับแล้วครับ
ไม่รู้รุดไหม ทำไมเป็นอูรูลูอีกเหรอ
Some extraction points
อันนี้โดนยิงทิ้ง
Check your map.
ขอบคุณซับขอบคุณนัสกามิ
อังเหมือนมีคนวนมาทาง W คน
ใช่วนขวาไปตัวหนึ่งมีคนขวาตัวหนึ่ง
โอเค W ผมใส่หูดับอ่ะ
ผมเจอแล้วอยู่ในหญ้า W เลยตรงกลางเลยอัง
ตรงหญ้า W ตรงกลางรับทราบ
ผมแกล้งไปมองไม่เห็น
แง้ม
โดนเราเนี่ย
เห็นละ วิ่งหนีต่อ
ตัวนั้นหัวแตก
โอเค
ล้มหนึ่ง ซ้ำ
Enemy chopper inbound. Stay alert.
โอ้สไนหลัง
ยิง เสร็จปะ
นี่
ไม่ save ไม่ save อาจจะซ้ำ เขาตามไม่โดน อย่าอุ้มอย่าอุ้ม เอาจะไปโดนใช่ไหมโอเค
ผมเจอสองคนเลยมั้ง
ให้ผมคานต่อได้ให้ผมคานต่อเดี๋ยว
โอ้สไนที่นั่นยิงผม
เข้าตรงนี้ได้ปะ
ได้เข้าไป
พี่เดี๋ยวต้องกลับเข้ามาเลยก่อน ตีนั้นผมลงไป ผมซ้ำไปหนึ่งตีใหม่ไอ้ตีตรงนั้นนะ
Just hold on. You'll be fine.
สนใจปิดจอพร้อมกัน3คนไหมเชื่อเดี๋ยวกูเบาโวซีโกอิงดาร์กไอ้เหี้ย แม่ง เหมือนโดน6คนเลยอะตอนเนี้ย
ผมโบเบนะ
ขาดอะไร
ซ่อมหมวกเกาะสีม่วงก็ได้
หมวกนี่ เกาะไม่มีให้
ซ่อมหมวกนี้
ได้เกาะได้หมวกแล้วขาดเกาะ
เกาะเดี๋ยวลองซ่อมนี่ก่อน19ทับซ่อม90
มันมี
นี่ได้
ตรงกล่องอะ ดูได้ปะ
อยาก
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เล่นได้อยู่
ควัน
แป๊บนึงแป๊บนึง
ขอเดี๋ยว
ผมโอเคโอเครู้ละไอตัวเนี้ยลูลูอ่ะเหมือนตัวเดียว
ตัว snipe เหรอ
เออ ใช่ป่าวะไม่ใช่ละ ไม่ใช่ตัวเดียว
ผมอาจจะล้มไม่ล้ม
เฮ้ยเมื่อกี้กระโดดได้อยู่เลยไปเลยเนี่ย
ผมไม่มีเกาะเล่น
เฮ้ยยิงใส่กระจกผมรัวๆเลยอ่ะ snipe อยู่ตรงพีระมิด
เขายิงใส่
snipe ตรงพีระมิด
ไอตัว ที่ซ้ายอ่ะยิงทะลุ ดอกต้นไม้แต่อาจจะสแปมก็ได้ไม่งั้นผมคงล้มไปละ ใส่ควันไปยังอ่ะ
ควันไปแล้วเหลืออีกลูกหนึ่งเอาไหม
ใส่เอา snipe มาไหมแต่เนี้ย
ขอ
ไม่ได้เอามา
โอเค ไม่มี snipe สู้
ไม่ทันวะวันนึงนะ
แม่ต้องรอสโมก
ทัน
เอาทะลุได้เนี่ย
คนแบบ
คนด้วยอ่ะ
ไอ้ได้หมวก อีกอันนะกระเป๋า
Let's do an ink blot test.
เฮ้ยลิกมั้งขาดลิก มีซ่อมเกาะเหลือปะ
ไม่เหลือเลย
มีทอง25
ขอทอง 25เหมือนมีคนมาประชิด
หมดแล้วทั้งตัว
Take a look at
ฝั่งไหน
โอ้โห drop ซะเอามา ได้ โอเค ของง่ายๆของง่ายๆเออ สวย
ไกลล้มหนึ่ง
ผมจะดัน
Through light and dark, paths are unveiled.
ไกล40-60 เมตรฝั่งนั้นไม่เจอ
ผมเล่นด้วย
ผมจะไปเอามัน
ก็ไม่เจอ
นี่เป็นกล่อง ขอดูนี่แบบ
เขาอยู่
กูได้เกาะ
ล้มเหลือไกล
เดี๋ยว sniper ใช่ปะ
เฮ้ยเขาลุกแล้ว ล้ม
ตัว snipe ตายยัง
ยัง
ยัง
mark ตรง mark เออสวย
มาแล้วตี้นั้นมาจาก ฝั่งนี้
Heading to this place.
หาเจอสักตัวปะ
ไม่เจอแต่สแกนมาจากตรงนี้
This way.
ผมมีเกาะเล่นหนึ่งจังหวะ
เหมือนผมเห็นแวบๆเลยอ่ะใช่ confirm ตรงบันไดมั้ง บันไดแบบบันไดขึ้นบาเบลอ่ะ
โอ้บันไดนู่นเลยเหรอ
บันไดขึ้นบาเบลอ่ะอ๋อเห็นแล้วยังอยู่ on ping เป๊ะๆ ping เขียว แถวระเบียงแล้วนะ
นึกออก ผมมี snipe ผมยิงหัวมันได้ปะ
ได้ยิงได้มุมเราดีกว่า ซ่อมเกาะ
snipe ข้ามมาจากตรงกลาง เดินลงบันไดมา
Move there.
ผมอยากไปซัดมันอ่ะพร้อมปะ
พร้อม
ได้ไฟเดียว
ไฟเดียว
Warning, there has been a break-in. All security personnel on high alert.
มีอีกตัว
อ่างบนหัวอ่างข้างล่างใต้เท้าใต้เท้า
เอ๊ะ
ใต้เท้าผมตรงผม
เจอ
ล้ม
ตัวท้าย บนหัวผมรออยู่ ไอ้ตัวบนหัวผมไม่เจ็บหรอ
ตาย
สวยครับ
โอ้ย
เออ
จะ
<laughs> กี่ตัวไม่รู้แต่แบบ มันไม่ยิงกันด้วยอ่ะมันเราแต่เราอ่ะ
<laughs> ขาล้วนเออมีซ้อมหมวกแดง29ไป
ไปหยิบมันเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวค่อยกลับมาลุดเพราะมันรีบใส่รีบใส่รีบใส่4 นาที
Yeah I'm back from the dead man bro
<laughs>
เน็ตจากเน็ตหลุดแล้วก็ว่าไล่วิ่งยิงคนอื่นหมดเลย
3 นาที 14โอเค
Duplication is active. Grab a copy now.
เราควรตายแต่เราก็ไม่ตาย ว่า
ไม่ได้ยิงกัน